จะเอาลูกของมันแล้วนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวกะ
Putih.
ปึ๊บตอนนี้ สวัสดีครับ ผม Bang Farn นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เศร้ามากนะครับ เพราะว่าแมวที่ผมรักที่สุดนะครับ ได้โชเล่เนี่ยได้ชนเขาครับ ดูนี่สิครับ มาด้านล่างครับ นี่นะครับ แมวที่เอ่อที่ผมรักนะครับ โดนโชเล่ชนนะครับ ทั้งหมดมีสามตัวนะครับ แล้วก็นู่นนะครับ นี่ อันนี้คือแม่ของเขานะครับ เดี๋ยวผมเรา เดี๋ยวเราจะมา โอ้โห ดูแม่ของเขาสิครับ รักลูกมากเลย เพราะว่าลูกตัวนี้เหมือนเขาสดๆเลยครับ ดมก่อนที่จะฝังศพนะครับ ลูกได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อตอนเช้าครับ เดี๋ยวเราก็จะมาฝังศพแล้วนะครับ เอานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะเอานี่ลูกแกกำลังจะจะเข้าไปสวรรค์แล้ว <laughs> เด้อสินี่เดี๋ยวจะหมดเลยเอานะครับ
Hmm.
ก่อนที่เราจะฝังศพนะครับ ให้แม่ของเขาเนี่ยได้คิดถึงลูกเขาก่อนนะครับ เพราะว่าแม่ของเขาน่าจะไม่ได้เจอลูกคนนี้นานมากแล้วนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้แม่กำลังทำอะไรอยู่ครับเอานะครับ เดี๋ยวเราก็เราก็อะไรค่ะ
Apa?
เดี๋ยวเราก็จะเอา จะเอาลูกของมันแล้วนะครับ ปึ๊บไปกะเลย
Putih.
ปึ๊บตอนนี้เราก็มาฝังดินแล้วนะครับเอานะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งลูกๆของเขานะครับ ให้เขาดูนะครับนั่นแหละ Apa apa ya ini lah
Apa?
เด้อ
Lo lari.
นะครับ ตอนนี้เราจะฝังศพแล้วเดี๋ยวกะอีกกะอีกกะอีกนะครับ ตอนนี้เราก็จะฝังแล้วนะครับ แม่ของเขาก็น่าจะไม่เจอเขาแล้วนะครับ
Ekor tu.
Dekat je dah ni. เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ลูกแมวก็ได้เข้าสวรรค์
Kata hok ni buat dek no. Mi tane pang kayu ke ah.